British Shorthair แมวแก้มยุ้ยสุดน่ารัก และอาจเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คุณสนใจ เรามาชมโฉมของเจ้าตัวกลมกันดีกว่า กับ ห้า เรื่องรู้หรือไม่ของ British Shorthair หนึ่ง ลักษณะของ British Shorthair British Shorthair มีขนาดตัวค่อนข้างใหญ่ มีขนที่สั้นและนุ่ม มีใบหน้ากลม มีแก้มเต็มน่าจับ มีใบหูตั้งสวยงาม ลำตัว ขา และหางค่อนข้างหนาและกลม สีขนมีหลากหลาย และบางตัวก็มีลักษณะดวงตาที่สวยงาม เหมือนกรีดอายไลเนอร์มาเชียวละ น้ำหนักตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ถึง เก้า กิโลกรัม และอายุขัยเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ ปี สอง นิสัยของ British Shorthair British Shorthair เนี่ยถึงแม้จะขี้รำคาญไปหน่อย แต่น้องก็ค่อนข้างเรียบร้อย ทำให้สามารถเข้ากับสัตว์เลี้ยงและคนอื่นได้ นอกจากนี้ยังไม่ชอบถูกอุ้ม แต่จะชอบมานั่งข้างๆ เฝ้ามองดูคุณทำนู่นทำนี่มากกว่า แมวที่โตแล้วส่วนมาก มักจะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาไม่ค่อยทำอะไร แต่ก็ยังมีแมวบางตัว ซึ่งส่วนมากเป็นตัวผู้ อาจทำตัวเหมือนเด็กน้อยและซนอยู่บ้าง อย่างไรก็ตาม ถ้าได้รับการเลี้ยงดู ดูแลที่ดี และการออกกำลังกายที่เพียงพอ น้องมักจะไม่ดุและไม่ทำลายเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน สาม การดูแล British Shorthair การดูแลแมว British Shorthair นั้นก็ไม่ยากอะไรมาก เพียงใช้สำลีนุ่มๆ ชุบน้ำอุ่นเช็ดคราบน้ำตา และหูของน้องบ่อยๆ และควรตัดเล็บให้น้องแมวเป็นประจำทุกสัปดาห์ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือ กระบะทรายเนี่ย หากคุณไม่หมั่นทำความสะอาดมากพอ จะทำให้น้องแมวเริ่มขับถ่ายไม่เป็นที่ และคุณควรเลี้ยงแมว British Shorthair ไว้ในบ้านนะ โดยแมวพันธุ์นี้เนี่ยมีโรคที่พบบ่อยก็คือ โรคเหงือกอักเสบและโรคหัวใจ สี่ ราคาของ British Shorthair สำหรับแมว British Shorthair นั้นมีผู้เพาะพันธุ์ขายในประเทศไทยเราเช่นกัน โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ขึ้นอยู่กับความนิยม นอกจากนี้เนี่ยยังมีราคาเฉพาะสำหรับสีที่ได้รับความนิยมอีก เช่น สี silver และสี golden โดยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกันเลยทีเดียว ห้า ประวัติของ British Shorthair ต้นกำเนิดเนี่ยเชื่อกันว่ามาจากชาวโรมันโบราณที่ได้บุกมายึดครองประเทศอังกฤษ และได้นำแมวบ้านสายพันธุ์อียิปต์มาเลี้ยง และเมื่อแมวพันธุ์นี้เนี่ยผสมกับแมวป่าสายพันธุ์ยุโรปทั่วไป ก็ทำให้ถือกำเนิดสายพันธุ์ British Shorthair ขึ้นมา และด้วยความนิยมในการเลี้ยงแมวในเกรทบริเตนช่วงยุควิกตอเรีย เหล่าผู้คลั่งไคล้แมวได้พยายามทำการปรับปรุง และสร้างมาตรฐานสายพันธุ์ให้กับแมว British Shorthair ใหม่ซึ่งในงานแสดงโชว์แมวในช่วงแรกนั้น British Shorthair เป็นแมวเพียงสายพันธุ์เดียวที่ถือว่าเป็นแมวพันธุ์แท้ หลังจากนั้นช่วงสงครามโลกทั้งสองครั้ง ได้ทำให้จำนวนแมว British Shorthair ลดลงไปอย่างมาก โดยหลังจากสงครามโลกครั้งนี้ทำให้เหลือแมวอยู่เพียงน้อยนิด แต่ด้วยความพยายามของเหล่านักเพาะพันธุ์และเหล่าผู้คลั่งไคล้ในแมว British Shorthair ที่ทำให้น้องแมวสายพันธุ์นี้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งหนึ่งเนี่ย British Shorthair เป็นที่รู้จักในนาม British Bull มาก่อน แต่ต่อเมื่อสีอื่นๆเกิดขึ้นและเป็นที่ยอมรับ แมวสายพันธุ์นี้ก็ถูกเรียกว่าแมว British หรือแมว British Shorthair นั่นเอง